ท่านอิบนุตีนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้พูดถึงดีมากในประเด็นของ การเปิดช่องว่างในการปัดเป่าสิ่งที่มีหลักฐานยืนยัน จนกระทั่งบางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน บางคนเนี่ย ระคายหมายถึงว่าบางคนเนี่ยระแวง บางคนเนี่ย ระแวง ว่าการรักษาร่างกายเหล่านี้เนี่ย ที่ผู้คนเขารักษากัน ใช้คาถาใช้ถ้อยคำใช้การปัดเป่า มันเป็นถ้อยคำการปัดเป่าที่ต้องห้ามซึ่ง คนที่ทำอาซีมะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคนที่ทำอาซีมัตเนี่ย เขากระทำด้วยกับวิธีการบางครั้ง เขาอาจจะอ้างถึงการกระทำของเขา ให้ยินมาช่วยบ้าง หรือเพื่อที่จะเป็นการ ตกแต่ง สิ่งที่เป็นจริงกับสิ่งที่เท็จปะปนกัน บางครั้งอาจจะใช้ ถ้อยคำหรือว่าพูดถึงพระนามชื่อของอัลลอฮ์คุณลักษณะของอัลลอฮ์ แต่มันก็มีการปะปนในการพูดถึงหรือการไล่คาถาหรือว่าเสกด้วยกับการรำลึกถึงชัยฏอนตนนั้นหรือขอความช่วยเหลือกับชัยฏอนหรือขอความช่วยเหลือจาก ชัยฏอนที่เป็นหัวโจกของมันที่ดื้อๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยเหตุนี้ท่านมองว่าการปัดเป่าที่ไม่รู้ความหมายของมัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเพื่อที่จะไม่ให้มันปะปนกับการตั้งภาคีอยู่ในหนังสือ ไฟดุลกอดีรเล่มที่6หน้าที่314ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่า ฟะอินนัลมุชริกีนะ ยักรออูนะมินัลอาซาอิมวัตตอลาซิม วัรรุกอมาฟีฮิอิบาดะตุลลินจิน วะตะซีมุลละฮุมวะอามะตุนมาบิอัยดินนาซิมินัลอาซาอิม วะตอลาซิมวัรรุกออัลลตีลาตุฟกะฮบินอารบียะฟีฮามาฮุวะชิรกุนบินจินวะลิฮาซานะฮะอุลามะอุลมุสลิมีนอันิรรุกออัลลตีลายัฟกะฮมะนาฮูเอาลายุฟกะฮมะนาฮา ลิอันนะฮามะซันนะตัชชิรกิฟะอิลลัมยะริฟอัรรอกีอันนะฮาชิรกุน ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ตั้งภาคี พวกเขาเหล่านั้นก็อ่านอะไรล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคาถาต่างๆถ้อยคำอาซีมัตต่างๆที่พวกเขาคิดขึ้นเองหรือว่าถ้อยคำอัลกุรอานหรือว่าบทรำลึก ไม่รู้แหละบางครั้งอาจจะปนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านโต๊ะหมอเดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะปนด้วยกับซูเราะตุนอะไรบ้างล่ะซูเราะตุนฟาติฮะห์บ้างยาซีนบ้างแล้วก็ปนในเรื่องของคาถาต่างๆของคนที่เป็นนักไสยศาสตร์